อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องความรุนแรง เดี๋ยวเราไปตามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันเลยครับไปครับที่เราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนในห้องกันนะครับ คุณคิดว่าความรุนแรงในความคิดของคุณเนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็คือการทำร้ายร่างกายจนทำให้ผู้อื่นได้เกิดความเดือดร้อนค่ะ
ครับเราไปคนต่อไปเลยครับ ชื่ออะไรครับ
ฟิล์มครับ
คุณคิดว่าความรุนแรงในความคิดของคุณเนี่ยเป็นยังไงครับ
การใช้ความรุนแรงกับผู้อื่นทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือว่าอะไรต่างๆที่ทำเป็นการทำร้ายของผู้อื่นนั่นเอง
เรียนว่า
อย่าสู้อย่า
ครับผมเดี๋ยวเราไปถามคนต่อไปกันเลยครับ ครับอาจารย์คิดว่าความรุนแรงในความคิดของอาจารย์เป็นยังไงอาจารย์
ความรุนแรงคือการชกต่อยใช่ไหมครับ รังแกชกต่อยอะไรเงี้ยครับ ใช่ มองหน้าหาเรื่องครับ
ครับเดี๋ยวเราไปถามอาจารย์กันแล้วนะครับ อาจารย์คิดว่าความรุนแรงในความคิดของอาจารย์เป็นยังไงอาจารย์
ความรุนแรงในความคิดของครูเหรือคะเพราะว่าการกระทำหรือคำพูดที่มันทำแล้วทำให้คนอีกคนหนึ่งคนที่ฟังรู้สึกไม่ดีรู้สึกเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดทางด้านร่างกายหรือจิตใจ นั่นคือครูคิดว่านั่นคือความรุนแรงนะคะเช่นคำพูดนี่สำคัญมากการที่เราพูดไม่ดีแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งที่ฟังอ่ะรู้สึกว่าไม่สบายใจก็ถือเป็นความรุนแรงนะคะไม่ใช่ว่าแต่ร่างกายอย่างเดียวไม่ใช่แต่การกระทำอย่างเดียว การกระทำและคำพูด
ครับผมอาจารย์นะครับเดี๋ยวเราไปถามคนต่อไปกันเลยนะครับ คุณคิดว่าความรุนแรงในความคิดของคุณเป็นยังไงครับ
เป็นความรุนแรงที่แบบ กระทบต่อจิตใจการบูลลี่
ความรุนแรงในความคิดของคุณเป็นยังไงครับ
ความรุนแรงเป็นแสงแห่งความมืดหากยังไม่หยุดมันก็คือสถานีต่อไป
อาจารย์ ความรุนแรงในความคิดของอาจารย์เป็นยังไงอาจารย์
ความรุนแรงเป็นสิ่งที่ ไม่ควรจะให้มีมันไม่ดี นะถ้าหลีกเลี่ยงได้เราก็ควรจะหลีกเลี่ยง นะหมายถึงว่า เรา ไม่ควรจะ ให้มีความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะมันทำให้ไม่สบายใจกันทุกฝ่าย
ครับผม
เราจะหลีกเลี่ยง
ครับ เราไปถามคนต่อไปกันเลยครับ คุณคิดว่าความรุนแรงในความคิดของคุณเป็นยังไงครับ
คิดว่าความรุนแรงก็คือการ ทำร้ายร่างกายจิตใจไม่ใช่แค่การกระทำร้ายร่างกายแต่เป็นการใช้คำพูดหรือลักษณะท่าทางค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ คนต่อไปครับ
ต่อไปครับ
อะไร
ความรุนแรงในความคิดของคุณ
ชกต่อยกันครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี โอเควัสลามโม
เราไปถามคนต่อไปกันเลยครับ
ความรุนแรงมันมีหลายด้านนะครับ ด้านร่างกาย เช่นทำร้ายผู้อื่นต่อยคนอื่นแบบ มีเจตนา ด้านจิตใจ การบูลลี่ว่าเพื่อนด่ามาด่าป้าเพื่อน บูลลี่เพื่อน ด้านสังคมก่อความเดือดร้อนให้แก่หมู่บ้าน ด้าน พอเลย
มึงนี่ตัวดีไอ้สัตว์
กี่เวีย
ไม่รู้กี่ เริ่มความรุนแรงในความคิดของน้องเป็นยังไงครับ
การทำร้ายร่างกาย การขืนใจ
ความรุนแรงในความคิดของคุณเป็นยังไงครับ
ผมว่าก็ดีนะครับ ได้ ออกกำลัง
แค่นั้นเลยครับมันมีผลเสียอะไรบ้างครับมีผลเสียของ
ก็มีบ้างครับเจ็บปากนิดหน่อยโดนต่อย
มึงไปเถอะ คุณคิดว่าความรุนแรงในความคิดของคุณเป็นยังไงครับ
การทำร้ายร่างกายและจิตใจ
อันนี้ได้อยู่ อาจารย์ เอาถามหน่อยนะ
ถามว่า
ความรุนแรงในความคิดของอาจารย์เป็นยังไงอาจารย์
ความรุนแรงในความคิดใช่ไหมคะก็ความรุนแรงเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นได้หลายประเภท เช่นความรุนแรงก็คือความรุนแรงทางด้านร่างกายแล้วก็ความรุนแรงทางด้านจิตใจถ้าหากเป็นด้านร่างกายก็คือ การทารุณกรรมเขาก็เรียกว่าความรุนแรงก็คือทำร้ายร่างกายนั่นก็เรียกว่าความรุนแรงส่วนถ้าเป็นทางด้านจิตใจก็จะเป็นเช่นการพูดกระทบกระทั่งนั่นก็คือความรุนแรงเหมือนกันค่ะประมาณนี้ของอาจารย์
ครับขอบคุณมากครับผม
ยกตัวอย่างความรุนแรงมาหนึ่งข้อ
ความรุนแรงทางจิตใจก็คือการทะเลาะวิวาทกันการบูลลี่เพื่อนในห้อง
ความรุนแรงด้านร่างกาย เช่น
ความรุนแรงทางด้านวาจาและจิตใจ ไอ้ย่า เฮ้ยไหนวิว่าอ้าวย่าก็ไม่ทิ้ง ความรุนแรงทางด้านครอบครัว
ยังแม่งานก็ไม่ทำลูกก็ไม่ช่วยเลี้ยงแซมมึงอ่ะเที่ยวอย่างเดียวอยู่แบบนี้ไม่ต้องอยู่แม่เหลือกันเลยอะ
แม่งบุญมาครับ ขอจบการนำเสนอวิดีโอนี้เพียงเท่านี้ครับ